เมด้าทำอะไรกันคะสองแม่ลูก
จะทำลูกบอลน้ำนะคะ
ทำลูกบอลน้ำ เมด้าคะ เมด้า
ทำลูกบอลน้ำให้เมด้าเล่น
มามีทำลูกบอลน้ำให้เห็นไหม
นี่ ทำลูกบอลน้ำให้เมด้าเล่นนะคะ เมด้า wait wait นี่ได้แล้วหนึ่งลูกเมด้า Yeah show daddy
ได้คะช่วย daddy หน่อยมามีได้แล้วหนึ่งลูกลูกไม่ได้
yes show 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 daddy
ไม่ได้คะ ได้ช่วย daddy หน่อย What's that?
yes
What's that ลูกไหน daddy ขอดูหน่อยนี่ขอดูหน่อย
Balloon what
ไม่ให้ด้วยอุ้ยห่วงของด้วย
ได้ของเล่น
<laughs>
ลูกบอลน้ำค่ะ ลูกบอลน้ำค่ะ เดี๋ยวมามีเอาให้หลาย
เอาไปอีกลูกแล้ว
ๆ สีเลย
ไม่ได้ไม่โยนนะลูก
มีหลายสีมากเลย
เอากลับมามีแล้วใส่ใน bucket แล้ว
นี่ put in the basket
Put in the bucket แล้ว
ว้าว
Put in the bucket แล้ว
ว้าว see yes yes
Yeah, carry the bucket แล้ว
Carry the bucket to daddy. Yes, what color? Yeah, ไม่ได้สิ นี่ อยู่แถวบ้าน พาลูกมาเล่น ลูกบอลน้ำ นี่ Show show daddy show daddy yes
ไหนไหนคะลูก เก็บใส่แล้วเก็บใส่ใน bucket แล้ว
ใส่เก็บใส่
Put in the bucket แล้ว
In the basket. อ่ะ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  Don't say ไม่ได้ You have to wait, okay? And see what mommy do. Yes, put in the basket. Put in the basket. Help mommy. Oh, what's color? What's color? Huh? The red one. Yes. Yes. Yes, ไม่ได้
ทำอะไรคะลูกเล่นฟุตบอลเล่นลูกบอลน้ำเหรอลูก กันนะ ไม่ได้คะไม่ได้ลูก ไม่ได้เล่นอะไร ไม่ได้ daddy เล่นได้ไหมไม่ได้ daddy ขอหน่อย daddy ขอลูก daddy ขออันนึงเลย daddy ขออันนึง Give one to daddy แล้ว Give one to daddy. Give one to daddy. Come on, please. ไม่ได้ please ลูก กะ ไม่ได้มา ไม่ได้คะ put in bucket เรา put in bucket เราให้อันนี้เล่นด้วยนี่ไงเนี่ยเห็นไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้นี่ นี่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 ให้ดีเล่นด้วยนี่เห็นไหมเห็นไหม put in bucket ตึง ตึงแล้วอุ้ยตึง ของเล่นใหม่ <laughs> เหรอ ว้า โอเคเลยนี่ ยอด
Wow, may I have a lot of balloon.
มีเอามาเพิ่มให้เต็มเลย
Yeah.
เจอของ เล่นใหม่เข้าไป
Have water inside. What color? What color? Green.
สอนเรื่องสีไปในตัวด้วย
Green. Red. What color? Okay. จะมาสอนเมด้าเรื่องสีกันนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นลูกบอลน้ำนะคะ ใส่น้ำลงไป ก็เป็นขนาดกำลังถนัดมือของเมด้าเลยนะคะ ลูกเล็กๆ ก็จะมีสีอะไรบ้างคะเมด้า blue เนี่ยเขาจะได้เรื่อง texture นะคะ สัมผัสอะไรพวกนี้ แล้วก็เรื่องสี เนี่ย orange เมด้า this one is orange color blue yellow green. What color we have? And pink. Wow. Help mommy put in the basket. Thank you. Good girl. แล้วก็สอนเรื่องการ ให้เขาช่วยออกคล้ายๆแบบว่า ให้เขาลองทำตามดูว่า ใส่ลงในตะกร้าเป็นยังไง อะไรแบบนี้ Put in the basket ไม่ได้ Help mommy. Good girl. Thank you. Yes. Yes. And take the bigger one. Put in the bigger one. The bigger basket. Put in here. Yeah. Help mommy. Wow. Good girl. ช่วงนี้ เป็นช่วง lockdown ก็ไม่รู้จะไปไหนเนาะ
อยู่แถวบ้าน
อยู่แถวบ้าน แล้วก็ park นี้ก็เป็น park ที่แบบว่าไม่วุ่นวาย คนไม่เยอะนะคะ ก็เลยพาลูกออกมานั่งเล่น
ใช่ครับ อืม
ในแบบ ไม่ไปวุ่นวายกับใครเนาะ
ใช่แล้วก็ที่นี่ lockdown เขาให้ไปได้ไม่เกิน10 กิโลเมตรจาก area แถวบ้าน
ใช่ ใช่จะอยู่แต่บ้านมันก็ไม่ได้อ่ะคือเด็กเขาต้องออกมาเจอธรรมชาติเจออะไรแบบนี้บ้างนะคะ
ใช่ ใช่
ก็อยู่บ้าน ทั้งวัน
เครียดแย่
เปลี่ยนบรรยากาศพาเขามารับแดดอะไรแบบนี้ด้วย
อืม
ที่นี่
ใช่
lockdown ก็ ถือว่า ก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะ
ใช่
คนเคสเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
หลักร้อยก็จริงแต่มันก็เยอะอ่ะ
อืม ถ้าอยู่บ้านทั้งวันก็ตอนเช้าก็จะเป็นโรคซึมเศร้าเนาะตอนเที่ยงก็จะเป็นโรคซึมเที่ยง ตกเย็นก็โรคซึมเย็นอีก
ซึมเศร้า <laughs> ซึมเศร้าดิ
เออ ซึมเศร้า
สำเนียงต้องมาด้วยดิ <laughs> ไม่ได้ซึมเศร้า
ลา <laughs>
อุ้ยไม่ได้ water รั่วแล้ว
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้กาด
<laughs>
รั่วเลย รั่วแล้วไม่เอา
สูงโยนสูงใส่
นี่สไตล์พ่อลูกเล่นกันนะคะ
นี่ไม่ได้นี่โยนแบบนี้ลูก ตึง
ปึ้ง
มาโยนมาเร็วโยนให้ดีเร็ว
โชว์โชว์
แล้วโยนมาเร็ว เทอันเทเท เจ เจแย่ Put in the bin, put in the bin, put in the bucket. Yes, put in the bucket. Yes, like this, look. นี่ มา put it. Yes, yes.
<laughs> พ่อลูกเล่นกันนะคะ เฮ้ย <laughs> บายบายบายใครคะ ฮะ What color? What color เมดา
เฮ้ย
ปุ้ง
นะคะ ตึง
ปุ้ง ตึง
ตึง มันเขี้ยว พนักงานตัดหญ้า
Where are you going? You wanna run? Meda wanna run. โอ้ เดินทั่วเลยนะคะตอนนี้ Yeah, where are you going? ว้าว Bye. Be careful. เดินทั่วนะคะ Yes, what that? เจอดอกไม้แล้วหนึ่ง ชอบดอกไม้ What's that? Flower. Yeah. ตรงนี้จะมีดอกไม้ขึ้นมาตามพื้นหญ้านะคะ เห็นเราก็จะไม่ได้ Don't pick it. ค่ะ ไม่เด็ดมันนะลูก ปล่อยให้มันสวยๆลูก ไป play with daddy.
There you go. ไปไหนคะหนูจะไปไหนลูกโอ้ หืม เมดาว้า ยายมา come here. Park นี้ที่พาลูกมาเล่นคือไม่ค่อยมีคนนะคะ แทบจะไม่ค่อยมีเลยแหละ แทบจะไม่มีเลยแหละ มีแต่เราแล้วก็ นิดหน่อยเขามานั่งเล่นนะคะ ไม่กี่คน น้อยมาก แล้วก็ แอเรียนี้นะคะ ก็เป็นของเรา เมด้าคะ มาตรงนี้ค่ะ ก็เลยพาเขาออกมาวิ่งเล่นนะคะ คืออยู่แต่บ้านมันก็ไม่ไหวอ่ะ จะเครียดตาย <laughs> ต้องพาออกมาอย่างน้อย outdoor วันเว้นวันก็ยังดี เอา daddy ตุบแล้วลูก daddy ตุบแล้ว เอา come here เร็ว Yes
มาสิ
ดู
ได้ดีๆเลย นั่งดีๆ <laughs> ว่า
ขี่หลัง daddy เลย ขี่หลัง daddy เลยมาสาดด้วย
นี่สอน นี่
เออ
ดีๆเรานั่งดีๆได้ดี
Yes go go daddy go daddy go วุน
ดี
วุน stay stay
โอเค <laughs> กลัว
Don't scare it's okay วุนวุนวุน <laughs> นี่วันว่างๆของเรานะคะ วันนี้ก็น่าจะ ให้เมด้ากินข้าวเที่ยงข้างนอก นะคะ พอเขากินเสร็จเขาก็จะนอนกลางวัน ตอนนี้เมด้าก็นอนกลางวันแค่รอบเดียวแล้ว แล้วกลางคืนก็นอนยาวเลย เก่งมาก เก่งมากเลย
แต่ถ้าแต่ใช้เองใช้
ใส่เองได้ไหมคะ
ใช้เองไง ใช้ไง
นี่ อากาศที่นี่
นี่ใส่คะ
ช่วงนี้เป็นฤดูหนาวนะคะ ก็บนเขา พาริเชอร์เนาะ ก็หิมะตกทั้งอาทิตย์เลย พอดีที่นี่ Sydney lockdown นะคะ นิวเซาท์เวลส์ lockdown ก็เลยเราไม่ได้ไปไหนไกลเลย
ใส่ไม่หมดลูก
ก็ได้อยู่แค่รัศมี 10 กิโลเมตรแค่นี้แหละ ไปห้างไปอะไรแบบนี้ก็โมไม่ได้ไป โอ้หลายอาทิตย์แล้วอะส่วนใหญ่จะเป็นดรีมนะคะ ที่ไปซื้อของ เข้าบ้าน เพราะเขาให้ไปซื้อได้แค่ครอบครัวละ1คน อุ้ยไม่น่า good girl good girl you can do by yourself next time wear your shoe yeah good girl yay
ไป run
Say thank you. Say thank you, Daddy.
run thank you หรือยัง
ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณหรือยังขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ โอเค
ไป run
Run. <laughs> เมด้า kick the ball. Kick the ball with mommy. มา Kick the ball with mommy. เอ้ย เฮ้ยจือ เฮ้ยจือไปเร็ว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  เฮ้ยจืดจืดเออ
Goalkeeper มี goalkeeper มา keeper ไปเลย
โอ้ย
เร็ว เร็ว
มามาเอามาเร็ว Kick the ball to mommy. อ้ยา <laughs> This way, this way. ว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มา ให้คิกดีมานี่ goalkeeper ให้มาเร็ว This way, this way, this way,
อุ้ย
this way
อุ้ย
อ่า ไอ้
เฮ้ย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 ดึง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  ทำอะไรคะ
ไม่ใช่บลูเบอร์รี่ตรงนี้
ต้นไม้ค่ะ ไหน อ๋อ
นี่สดมัน
เห็นเป็นลูกอันนี้นะคะ ไม่รู้ลูกอะไรเหมือนกัน
ที่ดอกหญ้า
กินไม่ได้นะคะเมด้า นี่มันเป็นลูกของกอหญ้านี้นะคะ สีดำ โอ้โห No, no, you can't pick it.
ที่น่ารักมากนะลูกกอหญ้าลูกของกอหญ้า
นะ
ได้ในบ้าน
อายา <laughs> หิวแล้วมั้ง เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงกันดีกว่า เมด้าน่าจะหิวแล้ว โอเค มามี prepare for you โอเค เดี๋ยวเราจะมานั่งกินข้าวกันตรงนี้นะคะ
อ้ำมัมมัม
อ
ยำ
อันนี้กินข้าวนอกสถานที่นะคะ เพราะเราออกกันมา 10 โมงแล้ว ก็เลยกะว่าจะใช้เวลาอยู่ข้างนอกให้เต็มที่เลย ก็เลยให้เมด้ากินข้าวข้างนอกเลย เมด้า
ตอนเย็นก็อยู่บ้านยาวๆเลยหนาว
อ่ะ take it inside here. ตอนเย็น ถ้าตอนเย็นมันไม่มีแดด แล้วมันจะหนาวมาก ก็เลยพาเมด้ามากิน ข้าวเปลี่ยนบรรยากาศ
อ้ำมัมมัม
I'm good girl, you hungry? มีอะไรบ้างคะข้าวเมด้า
มีไข่ดาวไข่ต้มแล้วก็แซลมอน
แซลมอนนะคะ เอามาให้กินแบบง่ายๆ แล้วก็เดี๋ยวมีโยเกิร์ตด้วย ของ หวานตบท้าย วันนี้หน้าที่ป้อนข้าวของ daddy นะคะ มามีถ่ายคลิป นี่ นานๆ ได้ป้อนข้าวลูก ลูกกินใหญ่เลยเมด้าอร่อยใช่ไหม
ใช่แล้ว
อุ้ย ฮะ It's yummy เมด้า It's so yummy กินข้าวข้างนอกนะ ปกติจะให้กินเอง แต่ถ้ามาข้างนอกก็จะป้อน เพราะว่ามือ เขาจะเลอะ
อ้ำ good girl ดีดีป้อนลงไปดีป้อน
ว้าว <laughs> กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะไม่ได้บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายแล้ว
ไม่ได้บ๊ายบาย
บ๊ายบายลูก
ไปแล้วนะคะ
มองกล้องนี่ลูกมองกล้องเลย
<laughs> บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายไม่ได้กินข้าวอิ่มแล้ว
บ๊ายบายไม่ได้บ๊ายบายลูก
เดี๋ยวกำลังจะกลับแล้ว อากาศ ครึ้มแล้วเนาะ หนาว เริ่มหนาวแล้ว เล่นเกมเต็มที่แล้ว เมด้าสนุกเต็มที่แล้ว เย้
บ๊ายบายอุ้ยเบิร์ด
จัว